สวัสดีครับ คณะครูบุคลากรโรงเรียน Kuchanwittayakom วันนี้จะมาสาธิตระบบการประเมินความพึงพอใจโรงเรียน Kuchanwittayakom เพื่ออำนวยความสะดวกคุณครูทั้งการประเมิน และการนำผลสรุปการประเมินไปใช้ในสรุปโครงการ เมื่อคุณครูเข้ามาสู่หน้าระบบประเมินความพึงพอใจแล้วจะมีเมนูอยู่ สอง เมนู เมนูแรกคือแบบประเมิน ซึ่งแบบประเมิน ก็จะสามารถเลือกกิจกรรมตามที่เราต้องการจะประเมินได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกผู้ให้ข้อมูล ซึ่งมีให้เลือกระหว่างนักเรียน ครูและบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และอื่นๆ ก็สามารถเลือกได้ตามประเภทผู้ให้ข้อมูลได้เลย หลังจากนั้นก็ตอบแบบสอบถามความพึงพอใจได้โดยมี ห้า ระดับ คือ ดีมาก ดี ปานกลาง พอใช้ และต้องปรับปรุง ผมถึงสามารถเสนอข้อเสนอแนะได้ หลังจากนั้นส่งแบบประเมิน เมื่อส่งแบบประเมินเสร็จแล้ว ก็รอให้ระบบประมวลผลสักครู่ ทีนี้มาดูเมนูที่สอง ก็คือเมนูแดชบอร์ด ซึ่งมีความสำคัญต่อการสรุปผลการประเมินความพึงพอใจในแต่ละโครงการ ซึ่งสามารถที่จะออกแบบสรุปข้อมูลให้คุณครูใช้งานได้อย่างสะดวก ลำดับแรกให้เข้าไปที่เมนูแดชบอร์ด เมื่อเข้าไปที่เมนูแดชบอร์ด ระบบจะทำการโหลดข้อมูลแดชบอร์ดสักครู่ หลังจากนั้นสิ่งที่คุณครูต้องทำคือติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่องทุกกิจกรรมออกก่อน เพื่อให้โปรแกรมประมวลผลเฉพาะโครงการที่เราต้องการ ในที่นี้เราจะเลือกโครงการที่ สิบเอ็ด คือโครงการวันปัจฉิมนิเทศ หลังจากเลือกติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วจะปรากฏเครื่องหมายถูกสีกรอบสีฟ้า เครื่องหมายถูกสีขาวปรากฏขึ้นมา หลังจากนั้นกดปุ่มประมวลผล เมื่อประมวลผลแล้วรอให้แดชบอร์ดประมวลผลสักครู่ หลังจากนั้นจะแสดงรายงานสรุปผลสำหรับโครงการที่ สิบเอ็ด วันปัจฉิมนิเทศขึ้นมา ให้ครูตรวจสอบคะแนนเฉลี่ยรวม การกระจายตัวของผู้ให้ข้อมูล คะแนนเฉลี่ยแต่ละคำถาม แนวโน้มคะแนนสูงสุดและต่ำสุด ตารางสรุปผลการประเมิน ซึ่งตรงนี้ก็จะออกมาให้ในทั้ง ห้า ระดับ รวมถึงคะแนนเฉลี่ยและค่า เอส ดี ด้วย สุดท้ายก็จะเป็นข้อเสนอแนะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ครูคลิกปุ่มสีแดงก็คือดาวน์โหลดรายงานเป็น พี ดี เอฟ รอให้ระบบสร้าง พี ดี เอฟ สักครู่ ซึ่งระบบก็จะแจ้งว่าไฟล์ขนาดใหญ่ก็จะใช้เวลาพอสมควร หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะแสดงไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เราสามารถปิดตรงนี้ไปได้นะครับ ดูการดาวน์โหลด ก็จะอยู่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองกดเปิดดู พอเรากดเปิดเสร็จขึ้นเรียบร้อย ก็จะปรากฏเอกสารขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งเอกสารอาจจะจัดพอดีไม่พอดีบ้าง ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ตามความเหมาะสม การใช้งานระบบประเมินความพึงพอใจก็มี สอง เมนูหลักเท่านี้ครับ สวัสดีครับ